ครับ ในส่วนของกปปสนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสวันนี้ก็จะเดินขบวนอีกครั้งหนึ่งเริ่มตอน 10 โมงเช้านะครับโดยที่จะไปในเส้นทาง เอกมัย
เอกมัย
แล้วก็รวมถึง
เพชรบุรีทองหล่อ
เพชรบุรีทองหล่อและก็สุขุมวิท
ค่ะ
ไปปิดท้ายกันที่เวทีอโศก
ใช่ค่ะ
นึกภาพดูก็คือตั้งแต่แยกเอกมัยตัดกับสุขุมวิทนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ โดยเป้าหมายจะระดมเงินไปช่วยเหลือชาวนาให้ได้สัก 15-16 ล้าน เงินช่วยเหลือที่ว่านี้ทางกปปส.ก็ระบุเมื่อวานนี้นะครับว่าจะเป็นเงิน เอาไปช่วยหนึ่งก็คือเอาไปช่วยในการฟ้องคดีรัฐบาล สองก็คือเอาไปช่วยเป็นค่าเดินทางค่ารถค่าอาหาร กับการมาชุมนุมเพื่อจะเรียกร้องเงินค่าจำนำข้าวที่ว่านี้ ซีกข้างของเพื่อไทยออกมาระบุว่าขณะนี้ คุณสุเทพกับกปปส.กำลังจับเอาชาวนาเป็นตัวประกัน ทั้งที่เป็นฝ่ายไปขัดขวางไม่ให้ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินนั้นปล่อยกู้เงินเพื่อจะเอาเงินไปจ่ายให้กับชาวนา นี่เป็นเรื่องที่ต้องตามกันดูนะครับและก็รวมถึง ประเด็นมาตรการเยียวยาที่กระทรวงพาณิชย์พูดคุยกับโรงสี ซึ่งก็จะมีโรงสีสองฝ่ายอีกเหมือนกันครับยุคนี้สมัยนี้เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็สนับสนุนและก็คิดว่าจะดำเนินการเพียงแต่ขอความชัดเจนเรื่องหลักประกัน ว่าการตรวจสอบใบประทวนเนี่ยจะตรวจสอบยังไงชาวนาที่เอาใบประทวนมาจำนำมีเครดิตจริงไหม กับอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าทำไม่ได้แล้วก็จะไม่ร่วม
ค่ะ
อันนี้ตรงกันข้ามเลยเนี่ยนะครับ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยนะครับมาตรการรับจำนำใบประทวนโดยโรงสีเข้ามาช่วยรับจำนำในวงเงิน 50% ของราคามูลค่าตามใบประทวนนั้น ในส่วนนี้เนี่ย จะต้องมีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้กับโรงสี 0-9% ประเด็นนี้ต้องส่งไปที่กกต.